ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ID เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ผมก็มี deck มาขายอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ก็เรายังคงอยู่กับ Grandmaster นั่นเอง ซึ่ง deck ที่ผมนำมาขายในวันนี้ฮะเป็น deck Dark Hawk Ronan นะฮะที่มี Grandmaster มาเล่นด้วยนั่นเอง ก็ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ใบแรกครับเป็น Clock นะฮะ1 Energy 2 Power กับความสามารถเปิดตัว สับก้อนหิน 1 ใบเข้า deck ฝ่ายตรงข้ามก็ 1G 2 Power ง่ายๆ ที่ใส่หินเข้าไปให้ Dark Hawk โตขึ้นอีกฝ่ายจั่วการ์ดยากขึ้นนะฮะ ต่อมาก็เป็น Grandmaster ครับ 2 Energy 0 Power กับความสามารถเปิดตัวย้ายการ์ดเปิดตัวของคุณ 1 ใบในพื้นที่ที่ Grandmaster ลงไปเนี่ยไปตรงกลางแล้วก็trigger ความสามารถเปิดตัวของการ์ดใบนั้นอีก 1 รอบนะฮะ ซึ่ง Grandmaster ใน deck นี้นะเล่นได้ดีกับการ์ดหลายใบมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Clock Master Mold Maximus Rockslide Iron Lad ก็ยังได้นะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดที่นำมาเพิ่มพลังให้โรแนนหรือ Dark Hawk ได้ดีอีกใบหนึ่งเลยครับ ต่อมาก็เป็น Master Mold ครับ 2 Energy 2 Power กับความสามารถเปิดตัวเพิ่ม Sentinel 2 ใบขึ้นมือฝ่ายตรงข้ามนะฮะ โดย Sentinel ก็เป็น Sentinel ที่เราเห็นกันอยู่ปกตินะฮะ คือ 2G 3 Power เปิดตัวได้ Sentinel เพิ่ม 1 ใบ ซึ่งจะเก่งมากๆถ้าเราได้เล่นโรแนนนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะไม่มีทางเคลียร์การ์ด2ใบนี้ออกจากมือได้แน่นอน ถ้าเขาไม่ใช่ deck ทิ้งการ์ดนั่นเอง ต่อมาก็เป็นราวันน่าเรนสเลเยอร์ครับ 2 Energy 3 Power กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดของคุณที่มี Power เอ้ย ถูกแล้วดิ Power 1 หน่วยเนี่ยหรือน้อยกว่านั้นเนี่ย จะใช้ Energy ลดลง 1 หน่วยครับผม ซึ่งใน deck นี้เนี่ยก็จะมีทั้ง Mystique Dark Hawk แล้วก็ Iron Man นะที่ได้ผลประโยชน์ สามารถมี Grandmaster ด้วยอีกใบใบใหม่ของเรา ซึ่งสามารถทำให้เราเล่น combo แปลกๆได้ใน turn ท้ายๆนั่นเองฮะ ต่อมาก็เป็น Maximus ครับ 2 Energy 6 Power กับความสามารถเปิดตัวฝ่ายตรงข้ามจั่วการ์ด2ใบ ซึ่งถือว่าเป็นผลดีกับเรานะ เพราะถ้าเราเล่นโรแนนเนี่ย เพราะว่าเป็น 2G 6 Power ซึ่งแรงมากๆอยู่แล้วนะ แล้วอีกฝ่ายจั่วการ์ดเพิ่ม การ์ดบนมือเขาเพิ่มโรแนนแล้วก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะ จะไม่ดีถ้าเราเล่นเป็น Dark Hawk แล้ว deck อีกฝ่ายจะลดลง 2 ใบนะ อันนี้เล่นระวังหน่อยนิดหนึ่งนะว่าเราเล่นเป็น Dark Hawk หรือโรแนนเป็นหลักครับผม ต่อมาก็เป็น Mystique ครับ 3G 0 Power กับความสามารถเปิดตัวก๊อปการ์ดต่อเนื่องที่เราลงก่อนหน้านะ ถ้าการ์ดใบนั้นอยู่บนสนาม Mystique ใน deck นี้เก่งมากๆนะครับ เพราะว่ามีการ์ดที่แรงที่ก๊อปได้เนี่ย3ใบเลยทีเดียวครับ มีทั้ง Dark Hawk Iron Man แล้วก็โรแนนนะที่ Mystique ก๊อปได้ ซึ่งเป็นการ์ดที่สามารถเล่นใน turn สุดท้ายเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายได้ดีเช่นกันฮะ ต่อมาก็เป็น Rockslide ครับ 3G 3 Power กับความสามารถเปิดตัวสับหิน2ใบเข้าได้อีกฝ่ายเหมือน Clock เลยนะ หน้าที่เดียวกันครับ แต่เป็น2ใบแทนนะ ก็ Dark Hawk เราก็จะโตขึ้นจาก Rockslide นี่แหละครับ ยิ่งมี Grandmaster มาช่วยอีกหิน4ใบใน deck คือใหญ่แน่นอนนะ ต่อมาก็เป็น Dark Hawk ครับ 4G 0 Power กับความสามารถต่อเนื่องบวก2 Power ให้ Dark Hawk ต่อการ์ด1ใบใน deck ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งถ้าอีกฝ่ายมีการ์ด10ใบ Dark Hawk เราก็ 20 แต่ส่วนใหญ่late game ก็ไม่ถึงหรอก สัก 5-6 ใบเนี่ยคือ Dark Hawk เราก็ 10 12 ก็แรงมากๆแล้วนะกับ 4 Energy ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Iron Lad ครับผม 4G 6 Power กับความสามารถเปิดตัว Copy ข้อความของการ์ดบนสุดของ deck เราเนี่ย ซึ่ง deck นี้เนี่ยมีแต่การ์ดแรงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรแนน Iron Man Dark Hawk หรือ Rock Slide จะก๊อปมิทิกดีต่อเมื่อก่อนหน้าเราเล่นเป็น 3 ใบนี้ แม็กซิมัสก็ไม่แย่ถ้าเราได้เล่นเป็นโรแนนเนาะ ราวาน่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่มาสโมก็ดีคอกก็ได้นะแต่ว่าไอออนแลนด์ใน deck นี้สารพัดประโยชน์มากๆครับ ต่อมาก็เป็นไอออนแมนผม 5G 0 Power กับความสามารถต่อเนื่องเพิ่มพลังต่อสู้ทั้งหมดของพื้นที่นี้เป็น 2 เท่า ก็เป็นการ์ด win condition หลักได้ใบหนึ่งเลยนะครับทำให้พื้นที่เราเนี่ยพลังเวอร์ๆทำให้อีกฝ่ายอาจจะไม่อยากสู้ที่ตรงนั้นก็ได้ ให้วิธีก๊อปอีกที่หนึ่งก็แจ่มเช่นกัน ต่อมาก็เป็นโรแนนครับผม 5 Energy 5 Power กับความสามารถต่อเนื่องบวก2 Power ต่อการ์ด1ใบในมือฝ่ายตรงข้ามนะ จะคล้ายๆ Dark Hawk แต่เป็นบนมือแทน ซึ่งบนมืออีกฝ่ายจะสูงสุด 7 ใบ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ถึง 7 ใบเท่าไหร่ เพราะอีกฝ่ายก็ต้องเล่นการ์ดบนมืออยู่แล้ว จะเก่งถ้าเราได้เล่นแม็กซิมัสหรือ มาสเตอร์โมนั่นเองนะ ใบสุดท้ายครับผมเป็นสาคานั่นเองฮะ 6 G 11 Power กับความสามารถก็คือใช้ Energy ลดลง 2 หน่วยต่อการ์ด1ใบ ในพื้นที่ของเราเนี่ยที่มี power 10 ขึ้นไปนะ ซึ่งใน deck นี้ก็ไม่ยากนะฮะ สมมติว่าเราได้เล่นเป็น Dark Hawk turn 3เลยลาวาน่า Dark Hawk ต่อด้วยโรแนนหรือออนแลนด์เนี่ย แค่นี้ก็ 2 ใบแล้วทำให้ซาคาใช้แค่ 2 power เท่านั้น ยิ่งถ้าเราได้เล่นมิทิกไวอีกใบหนึ่งเนี่ยซาคาจะไล่สู่เลยนะฮะ มีให้เห็นนะซาคาไล่สู่ใน deck นี้ ก็เป็นการ์ดที่ 11 power ที่ใช้งานได้ง่ายมากใน deck นี้นั่นเองครับผม แล้วก็ gameplay ต่อไปนี้ที่ผมจะนำมานี่เป็นผมนำมาจาก live stream นะครับผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปสดๆ แต่ก็อาจจะมีคุยกับช่องแชทนิดหน่อยนะ ใครอยากดู live stream ก็มาดูได้นะครับ ผมจะมาไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งนะครับประมาณนั้นนะฮะมารอดูกันได้ แล้วก็ที่สำคัญนะก่อนจะไปดู gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปดู gameplay กันได้เลยฮะ มา turn ที่ 1 เปิดมาด้วยนิวยอร์ก เราผ่านถ้าไม่มีของเล่น ไป turn ที่ 2 เปิดเป็นสาขาเลยเหรอ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แกรนด์มาสเตอร์กับมิทิก สาขาก็ต้องลงสาขาหรือเปล่า ใช่ไหมสาขา โรงเรียนก็ได้ใครก็ดี นี่ไงสาขาลงสาขา ไอ้ว่าแหละเขาก็เป็นคล็อกนายหินมาหนึ่งก้อนแล้วเราเล่นเป็นสาขาเลย ก็ใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลย ทางขวาเป็นอินเฟอร์โน ผมว่าเราก็ต้องล็อกสไลด์แหละมั้ง แต่เราเป็น Dark Hawk ก็อยากให้การ์ดเขาเยอะ แต่บวกกับว่า ไม่มีอะไรการันตีนะว่า เกมนี้เราจะได้เล่น Dark Hawk เรามีโรแนนมิสทีผมว่า turn 4เรา Master Mold Grandmaster ได้ด้วย จัดไปเลยดีกว่า ตัดทีการ์ดเขาได้แล้วก็ใส่หินไปด้วยนะ เฮ้ย ยังบอกว่า mirror ผมว่า mirror แน่เลย อ่ะไปดูกัน การ์ดบนมือเขามี5เล่นมา1และ4ได้ Sentry ไปก็เต็มอ่ะ เล่น2ใบด้วยแต่ว่าแจ่ม โบ๊ะโบ๊ะ นี่มือเขาแน่นด้วย Sentinel แล้วครับ เป็น Master อ๋อล็อกสไลด์มากลางเพราะว่าเขาเล่นเป็น Dark Hawk ใช่ไหมเกมนี้ เอาโรแนนมาเลยนะ แบบเบิ่มๆครับ เรา Grandmaster ด้วย Master Mold นี่ มือเขาเต็มแน่นเอียด
ฉันคือ
เขา เล่นเป็นไอรอนแมนนะ
Iron Man
เหมือนจะเป็น mirror match ครับผม เราเล่นเป็นมิสทีคคู่กับแม็กซิมัสได้ ทีนี้เราต้องดูว่าเขาจะเล่นตรงกลางเพิ่มไหม
คู่ต่อสู้สนับ
และเขา snap มาด้วยความมั่นใจครับ ตอนนี้ เรายังไงดี มี play เดียวคือมิสทีคแม็กซิมัสอยู่แล้ว เขาย้ายไหม เอาแค่นี้เลย ถ้าเขาไม่ย้ายผมมาแบบนี้ หรือเราย้าย เล่น play นี้ได้นะ เพราะว่าการ์ดบนมือเขาเต็มหมดแล้วอะยังไงก็เต็มเราแม็กซิมัสเพิ่มมาอีก ผมชอบ play นี้เนาะ จัดไปเลย นี่ไงเขาย้ายหลบจริงๆด้วย แต่เขาไปเล่นทางซ้ายนะ อย่างนี้เราชนะหรือเปล่า
ฉันคือ Iron Man
แวบแวบ โรชังชีกับเซนติเนลครับ เราชนะได้อยู่ครับผม GG ฮะ
ชัยชนะ
และโผล่มาเป็นแมนชั่นสัตว์เลี้ยง เราเล่นคล็อกไปเลย ตรงกลางเป็นเกาะ monster Dark Hawk มาแล้ว เราลาวันน่าได้นะถ้าแบบนี้ ลาวันน่าซ้ายแล้วกัน เธอหน้าเล่น Dark Hawk ได้ Space Tone ครับ ปัญหาคือเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นเด็กอะไร แต่ผมก็อยาก Dark Hawk ซ้ายไว้ก่อนอยู่ดี เราต้องการที่จะรู้ก่อนว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็น discard โอเค แบบนี้ turn 4ผมไอวอลแลดพอ turn 5จะโรแนนไม่แรงแล้วดิ เขาไป discard อะ โรแนนจะเบามาก ไอวอลแลดก็มิสซีครับ โชคดีที่เราเล่น Dark Hawk ไว้ก่อนหน้าฮะ ทำให้เราได้ Dark Hawk 2ใบ เขาเล่นมาเป็นว่อง แล้วเรามีมิสทีคอยู่ เรามิสทีคที่ Space Tone ไปเลยแล้วกันครับ พร้อมกับ Grandmaster ไหม ส่งหินไปตรงกลางสัก1ใบ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรต่อ ถ้าให้เดาคงเป็นโมดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแม็กซิมัสอาจจะไม่ดี ผมว่าแค่นี้พอ แม็กซิมัสไม่ดีด้วยมากๆเลยหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็น Dark Hawk ไปแล้วครับ เป็นแค่สวอม2ใบแดคูล่าขวากับตรงกลางทางซ้ายเป็นเบรด
เกิดใหม่
พูดมากลิ้นพันไปละ
ในร่างเดิม
โอเค แต่ว่าที่แน่ๆในทางขวาเราแพ้แล้วใช่ไหม ทางซ้ายเราชนะได้ เรามี Dark Hawk 3ตัว เพราะฉะนั้นสคาเราเล่นกันฟรี ผมสคาซ้ายแล้วกัน ซ้ายเขาตามอยู่เท่าไหร่ ตามอยู่5 แต่ทางขวาเขาตามอยู่11เราค่อยโลแนนเนาะ แม็กซิมัสไม่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็น Dark Hawk เราไม่อยากให้เขาจั่ว เป็นวูล์ฟเวอรีนครับ กับแกมบิด ยิงแม่น
ข้าคือ
ๆ ยิงคล็อก
อโพคาลิปส์
เอ้า ยิงเป็น Dark Hawk เราอะ อีกใบหนึ่ง โลแนนเราเบาหยองเลย โอ้โห แกมบิดเขาแม่นเกิน อ้าว แต่เดคูล่าเขากินโมดอกเขาทำให้เราชนะมาได้ครับผม GG ฮะ
ชัยชนะ
โปรแกรมครับผม ผมใช้เป็นทางด้านของ Weirdo Tube อะครับ ลองพิมพ์หาใน YouTube อะ พวก PNG Tuber ครับ มีหลายโปรแกรมให้เลือกใช้นะ แล้วแต่ชอบได้เลย Master Mo Master Mo กลางก็ดี ผมวาดเองนะ รูปไม่มีให้นะ โปรแกรมเขามีแค่นั้นแหละ เล่น deck Omega Red ใส่ Enchanted ก็แปลกแล้วครับ โอ้โห อันนั้นก็แปลกเกินนะ เหมือนไม่อยากเล่นน่ะ แต่ทีเนี้ย เราเล่นเป็น Iron Lad ปะ ผมกลัวว่าเราจะโดน Enchanted ซ้ายแล้วจะเจ๊งเลย อ่ะ ไปดูก่อน เฮ้ย อย่างนี้เราไม่โดน Enchanted ซ้ายแล้ว เรียกได้ว่าสบาย เราก็ Iron Man ไปเลยดิ เขาเปลี่ยน Nexus ออกไม่ได้ด้วยปะ เว้นซะว่าเขาจะเควกขวา ถ้าเขาเควกขวาเนี่ยเราก็ย่ำแย่อยู่อะ แต่ไปดูได้ ผมว่าเราใหญ่กว่าชัวร์ สวัสดีคุณปอนครับผมคนดี หมายถึงอะไรนะคนดี นะเขาช็อกกับเพย์ตัวเองหรือเปล่า แต่เราชนะเดอะเน็กซัสสบายแล้วนะ ถ้าเราไม่เจอเควกขวา
ฉันคือ Iron Man
ถูกไหม อ๋อพาดกับเซนติเนล อ๋อเขาลงหมาให้ ใช่ใช่ เราค่อนข้างอยู่ตัวทางซ้าย โอเค เพลงนี้เราเล่นอะไรได้บ้าง เราไม่ได้คล็อกล็อกสไลด์เนาะ แล้วเขาก็จะเบาอยู่แล้วอันนี้ มิสซิกลางก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน โรแนนซ้ายจะเบาไหมอ่ะ ไม่เบาปะ ถ้างั้นเราโรแนนซ้ายได้ แล้วก็ลาวันน่าขวาแล้วกันครับ ครับอวยพรผมหน่อย จะเปิดหาตัดกล่องหน้า ขอโชคดีครับ ขอให้ได้การ์ดที่อยากได้นะ กับการตัดผูมาใบแรกเลย จัดไป เขาโรแนนเหมือนกัน ผมขออวยพรกลับด้วยได้ไหมแบบกล่องเดียวเบต้ารีวิวมาเลย จะได้ไม่เปลืองกล่อง ได้เก็บกล่องไปหาการ์ดอื่นมารีวิวต่อ ทีนี้ถ้าเป็นเดอะเน็กซัสตลอดเนี่ย เขาคงไม่มีเควกถูกไหม ผมก็แหลดกับแหลดซ้าย แหลดซ้ายได้ มิสซิมัสขวาได้ การมันเตอร์ขวาได้ แล้วก็เล่นมิสซิกลางเพื่อให้การ์ดบนมือไม่เหลือ จัดว่าแจ่มแวบ แวบ เขาเควกจริงไงว่าแล้ว
ฉันคือ
เราไหวอยู่ไหมเนี่ย
ไอออนแมน
เขาเควกมาเนี่ยทางขวาเรามี3 power เท่านั้นแหละแล้วปิดด้วยบล็อกครับโอ้ my god อ้าว เราชนะเฉยครับผม GG ฮะ
ชัยชนะ
คิดว่าใส่มาเพื่อให้มี win condition เพิ่มขึ้นนะ โอ้โห Dream Dimension เจ็บจี๊ด เรามีราวันน่าอยู่อาจจะไหวสโนกาด โอ้ อาสมแห่งเวซะด้วย เรามันเตอร์โมไปเลยได้ไหม ถ้าเขาเล่นการ์ด1ใบ turn นี้พอดีก็จะดีมาก แล้วเหมือนจะเล่นพอดี อย่างนี้การ์ดเขาเต็มมือไม่ได้จั่ว โอ้โหออคิดฟอร์ดอีก เต็มที่เต็มที่ พี่เขาน่าจะ กระอักกระอ่วนกับการ์ดที่เต็มมือของเขาอยู่ฮะ สนุกาดฮอครับปิดการทำงานของ location ถ้าอย่างนั้น เราไอรอนแมนกลางได้นะ แล้ว turn หน้าใช่ไหม เราเล่นเป็นแม็กซิมัสแกนมาสเตอร์ได้ ผมว่าแจ่มเลยซื้อ play นี้เลย
ฉันคือไอออนแมน
เราไม่น่าแพ้นะ เพราะโลกิมันแล้วใน turn ที่4คู่กับหิน1ก้อนครับ ถ้าผมเลือกแม็กซิมัสแกนมาสเตอร์ไงกลางชนะชัวร์บอกเลย แล้วทีนี้ผมอยากได้โรแนน จะได้หรือไม่ ใน turn หน้า เราไม่โดนหมาใช่ไหมโอเคเป็นแหลดของเรา ถ้าได้โดแนนนี่อิ่มๆเลยนะบอกเลย โดแนนจะตัวใหญ่แบบมากๆโอเคไม่ได้ ทีนี้ ผมมีการให้เด็กอยู่ทั้งหมด6ใบ ผมว่าไหวอยู่ ไป เล่นไหนดีอะเนี่ย เขาไม่น่ามีอาร์ไลออดใช่ไหม เราแค่ต้องเล่นดาร์คฮอคหลบอาร์ไลออดเท่านั้น ผมว่า ได้นะ ไปดูกันครับ แม็กซิมัส กับซาคา เรามีดาร์คฮอคกับดาร์คฮอคอีก1ใบ ขวาแพ้แต่เราชนะซ้ายกับกลางไม่ได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มากันต่อครับ เปิดมาด้วยบ้านป้าเมย์ ก็ตรงแม็กซิมัสซ้ายนะ โอ้โห น้ำตกนักรบ มา turn ที่3นะทางขวาเป็น Dream Dimension ดีนะ ผมว่า เพราะเขาเป็น Invisible Woman เขาอาจจะอยากเล่น turn 5ก็ได้ มี2 play คือลาวาน่ากับมัสเตอร์โม ผมอยากลาวาน่ามากกว่าใจจริงแล้ว ไป เขาจั่วไม่หยุด ล็อกสไลด์ไหม ล็อกสไลด์ก็ดีครับ เป็นเบลดตัดแมกนิโต้ turn 5เขาเล่นไม่ได้ เพราะว่าเขาโดน Dream Dimension แต่เราเล่นไอออนแมนได้ เอาไอออนแมนดีกว่า
ฉันคือ Iron Man
เขามีการใน deck อยู่3ใบเองเหรอ ดาร์คฮอคเราเบาปะ ฉะนั้นแล้วเรา มิทิก ดาร์คฮอคเรา6เราก็เบาอยู่ดีนะ แต่ต้องเล่นหรือเปล่า เป็นเพลงนี้เหรอ ไหวปะเนี่ย หรือเราดาร์คฮอคช่วยซ้าย แบบนี้ดีกว่านะ safe กว่า เขาว่าเฮล่าไหม ไม่ใช่เฮล่าด้วย
ฉันคือ Iron Man
เราไหวปะ แบบนี้
สวัสดี ยินดีที่ได้พบ
สวัสดียินดีที่ได้พบ เขาก็ไม่ไหวเราครับผม GG ครับ
ชัยชนะ